ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคุณชูชาแนลเกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผมอ่านี่ยนะครับสาหรับคลิปนี้ผมก็จะพาทุกทกท่านนะครับผมมาอัปเดตแปลงโคกหนองนา13ไร่สุดอลังการนะครับอ่าหลังจากที่ผมมาถ่ายล่าสุดอ่าตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมนะครับผมอ่าปี63ก็คือวันแรงงานช่วงนั้นนะครับก็เป็นวันที่ เริ่มเอาต้นไม้นะครับลงปลูกนะครับผมสาหรับตอนนี้ก็เป็นวันที่22กันยานะครับปี63ก็ผ่านมาเกือบจะ5เดือนแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาอัปเดตนะครับว่าหลังจากที่ลงต้นไม้ไปแล้วนะครับในช่วงหน้าแล้งตอนนั้นนะครับแล้วก็พอตอนนี้เข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับผมแล้วก็ผ่านเพิ่งผ่านพายุโนนอื่นไปนะครับเมื่อวันก่อนเองเดี๋ยวจะพาทุกท่านมาอัปเดตนะครับว่าแปลงโคกหนองนา แห่งนี้นะครับที่ไร่มุกดาวัฒดาแห่งนี้ได้มีการปรับปรุงหรือว่าได้มีการต่อเติมเสริมแต่งไปถึงไหนแล้วนะครับผมะจะมีการอัปเดตไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวผมจะพาทุทกทท่านเข้าไปชมในวันนี้กันครับนี่นะครับผมก็เริ่มจากทางเข้าเลยนะครับในส่วนของทางเข้าตรงนี้ก็จะมีต้นตัวนี้ก็จะเป็นต้นจานนะครับผมจะเป็นต้นจานจานเหลืองนะครับตรง2ฝั่ง ตรงที่เป็นทางเข้านะครับผมซึ่งหลังจากที่ช่วงเดือนพฤษภาคมตอนนั้นก็จะเพิ่งปลูกนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับผมต้นจานนั้นก็ได้เติบโตแล้วนะครับผมนี่เจริญเติบโตนะครับเพราะว่าโดนฝนนะครับผมได้ฝนได้น้ํามาก็เริ่มเจริญเติบโตต้นก็จะประมาณ1เมตรได้แล้วนะครับตอนนี้นะครับผมทีนี้ส่วนบริเวณขอบบ่อนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะใช้ในการปลูกตะไคร้นะครับผมนี่เพื่อป้องกันอ่า ตะลิ่งพังนะครับผมนี่จะมีตะไคร้ปลูกเต็มรอบตะลิ่งเลยครับผมนี่บริเวณโดยรอบๆนะครับผมตรงบริเวณเป็นคันนาคันคูอะครับก็จะมีต้นตะไคร้ปลูกเต็มเลยนะครับผมนี่เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินเข้าไปดูบริเวณภายในกันบ้างนะครับผมอ่านี่นะครับอันนี้ก็คือบริเวณทางเข้านะครับผมซึ่งมารอบนี้จะเห็นได้สังเกตได้ว่าจะมีไฟเสาไฟตรงนี้นะครับผมนี่นะครับอ่าเป็นไฟส่องสว่างอ่า ให้กับพืชตอนเวลากลางคืนแล้วก็ให้กับแปลงนะครับผมจากที่สอบถามผู้ที่ดูแลอยู่ตรงนี้นะครับผมก็เสาไฟแบบนี้นะครับก็มีทั้งหมดเพิ่มมา40กว่าต้นนะครับผมโดยต้นหนึ่งก็เฉพาะแผงโซล่าเซลล์แล้วก็ไฟพวกนี้นะครับผมก็4,000กว่าบาทนะครับอันนี้ไม่รวมเสานะครับผมก็ถือว่าจัดเต็มอีกแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะพาทุกทท่านนี้นะครับเดินเข้าไปดูบริเวณตรงนี้นะครับตรงที่หินเป็นแปลงนาตรงนี้นะครับผม นี่ตรงนี้ก็ปลูกข้าวนะครับซึ่งข้างบนนั้นก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวเจ้านะครับผมซึ่งการปลูกข้าวตรงนี้ใช้วิธีการปักดำนะครับช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นหน้าฝนก็คือน้ําเต็มทุ่งนาเลยนะครับตอนนี้น้ําเต็มเลยนี่นะครับน้ําเต็มแล้วก็ต้นไม้นี่ก็เขียวขจีนะครับซึ่งต่างจากคลิป,ปก่อนๆนะครับผมก็จะถ่ายลงไปก็จะเป็นลักษณะของอแห้งๆสีเหลืองๆอยู่นะครับ โซนฝั่งนู้นนะครับผมก็จะเป็นโซนในการเลี้ยงสัตว์นะครับเห็นมีบราหมั่นเลือดลอยลงมาเห็นอยู่นั่น3ตัวนะครับเห็นพี่ขอบอกว่าตัวละสองแสนกว่านะครับผมเดี๋ยวจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวค่อยไปดูกันครับด้านนู้นเนาะนี่แหละครับผมโดยรวมๆนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งตรงนี้กันนะครับนี่ตรงที่เป็นถังแชมเปญนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นเป็นยุ้งข้าวนะครับเป็นยุ้งข้าวนะครับผมนี่นะครับ ซึ่งระบบน้ํากรองน้ําก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมระบบไฟจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งก่อนหนึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าทีนี้ตรงนี้นะครับระบบไฟนะครับผมก็ใช้ระบบจากโซล่าเซลล์ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นยุ้งข้าวครับผมยุ้งข้าวนี่นะครับขั้นด้านล่างยุ้งข้าวก็จะมีพวก อุปรกรณ์ทำงานเกษตรนะครับก็คือเครื่องจักรพวกรถไถนาพวกเครื่องตัดหญ้าพวกนี้ครับนี่นะครับผมพวกระบบไฟระบบใจปั่นน้ำอะไรพวกนี้ก็ถือว่าแบมือทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะเขียนดังบ้านนิดหน่อยนะครับผม,น,มน,บนี่คือระบบกองน้ำครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินเข้าไปดูบริเวณคันนาตรงฝั่งที่ปลูกฝั่งที่ปลูกคือตรงนี้ก็คือฝั่งที่ปลูกข้าวแล้วก็ตรงคันนาจะปลูกทุเรียนนะครับผมนี่สังเกตได้ว่าต้นทุเรียน ก็จะเริ่มโตโตขึ้นเยอะครับจากคลิปก่อนนะครับผมอ่าส่วนแปลงนาตรงนี้ก็จะปลูกอ่ปลูกข้าวเจ้านะครับนี่นะครับผมส่วนในน้ํานี่ถือเห็นว่าปล่อยปลาเยอะหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองไปเดี๋ยวเข้าไปสอบถามกันดูว่ามีปลาอะไรบ้างนะครับผมอ่าเนี่นะครับบริเวณซึ่งสังเกตได้ว่ามารอบนี้เนี่ยต้นไม้เขียวขจีเลยทีเดียวนะครับต้นไม้เขียวมากแล้วก็โตเร็วมากครับผมอ่า อันนี้ก็เป็นต้นรัตนพึ์นะครับผมนี่นะครับซึ่งต้นไม้ที่อยู่ที่นี่นะครับผมก็จะมีป้ายชื่อนะครับว่าพันไรคือชื่อบอกต้นอะไรนะครับแล้วก็ระบบการให้น้ำนะครับก็จะมีแบบระบบน้ําจุดอย่างนี้ครับอยู่ประจาทุกๆุกต้นนะครับซึ่งต้นไม้ไม้ผลผลไม้ที่อยู่ในตรงนี้นะครับผมก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ามีมากกว่า500ชนิดนะครับผมพืเที่มาปลูกในตรงนี้มากกว่า500ชนิดนะครับถ้าจะนับรวมจํานวนต้นนะครับผมก็ ประมาณ2อ0 0กวต่าต้นได้นะครับคือมีหลากหลายชนิดมากครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลไม้ครับนี่นะครับผมบริเวณรอบๆตรงนี้นะครับนี่นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นรัตนพึ่งนะครับผมนี่นะครับซึ่งการปลูกการปลูกต้นไม้นะครับอยู่ที่นี่สังเกตได้ว่าจะปลูกทั้งบริเวณขอบของคันนานะครับผมทั้ง2ฝั่งเลยนะครับทั้งฝั่งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับผมนี่นะครับ ก็จะมีฝั่งนี้ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณคลองไส้ไก่คือไว้กักเก็บน้ำนะครับนี่นะครับผมระดับน้ําถึงแม้ฝนจะตกน้ําจะท่วมพายุจะเข้านะครับผมหรือจะแ้งนะครับระดับน้ําก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าตั้งระบบไว้แล้วครับว่าให้อยู่ในระดับนี้ถึงน้ําน้ํามันเยอะมันก็จะผ่านออกไปข้างนอกครับเวลาน้ํามันล้นนะครับผมแต่ว่าเวลาน้ำน้ำมันน้อยนะครับพี่เขาก็จะผ่านน้าจาก ูนฝั่งบ่อสะบ่อดินตรงนู้นนะครับเข้ามาโดยอัตโนมัตินะครับผมคือน้ําก็จะอยู่แบบนี้นะครับอ่าเห็นนะครับตัวนี้ก็จะเริ่มมีอ่าผักบุ้งนะครับผมอ่าเอามาลงนะครับอ่าตรงนี้จากการสอบถามตอนอ่าที่ผมมารอบนั้นนะครับตัวนี้จะเป็นโรงเห็ดนะครับผมอ่าเนี่ยนะครับไปเป็นโรงบ่อเห็ดด้านในนะครับอ่าเนี่ยนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นถังพวกอ่าไว้สําหรับทํามันหมักน้ําหมักอะไรพวกนี้ครับอ่านี่นะครับผม พืชผลไม้นี่ถือว่าเยอะมากนะครับผมอย่างเช่นพวกตรงนี้ก็คือทับทิมนะครับทับทิมแดงมารวยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหมากนะครับผมต้นหมากก็มีนะครับฝั่งนี้นี่นะครับทับทิมแดงมารวยนี่นะครับทับทิมต้นหมากนะครับนี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้ครับผมนี่นะครับจะสังเกตถ้าได้ว่าไอ้บริเวณตรงที่เป็น คันนาครับผมบริเวณขอบตะลิงเพรานี้ก็จะปลูกที่เห็นอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หญ้าแฝกนะครับแต่เป็นเป็นต้นตะไคร้ครับผมนี่ก็ถือว่าถ้าตะไคร้ยอยู่ที่นี่คือสามารถเก็บขายได้หลายาหลายบาทหลายๆตังค์เลยทีเดียวนะครับอ่นี่นะครับผมอ่าเห็นนะครับบริเวณฝั่งคันคูตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาดูแบบยาวๆไปเลยนะครับผมสําหรับคนที่ อันนี้ต้นส้มโอทับทิมสยามนะครับสำหรับคนที่รอติดตามการอัปเดตว่าแปลงโคกหนองนาสุดอลังการา13ไร่ตรงนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับผมก็มาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับผมพายุเข้าแล้วก็เขียวขจีครับตอนนี้ครับผมน,นะบนี่นะครับนี่นะครับนี่นะครับจากที่ผมเข้ามา ถ่ายคลิปหรือว่าเข้ามาดูมาเยี่ยมชมในบริเวณแปลงนี้ครับก็รู้สึกว่ามีความาสดชื่นนะครับผมสดชื่นมีความสุขมีความรักแล้วก็ความผูกพันอยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งงบประมาณหลังจากที่ผมมาถ่ายคลิปลปนั้นไปนะครับเห็นพี่เขาบอกว่าอยู่ที่3หมดไป3ล้านแล้วนะครับผมแต่หลังจากนั้นมาก็มีอะไรเพิ่มเติมเยอะแยะนะครับผมก็น่าจะหมดมากกว่า3ล้านแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวจะพาไปเดินดูฝั่งนี้กันครับโซนนี้จะเป็นโซนข้อเลี้ยงสัตว์นะครับผมนี่ก็จะสังเกตเห็น มีวัว布拉มันเลือดล้อยนะครับอยู่ในข้อตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีพวกไก่อยู่ในนั้นนะครับในส่วนของนกยุงแล้วก็หงยังไม่ได้เอามานะครับผมเดี๋ยวรอบหน้าจะเอามาใหม่ครับนี่นะครับผมซึ่งแปลงใหญ่ขนาดนี้ก็มีคนงานประจําที่ทําอยู่ที่นี่อยู่หลายคนนะครับผมเดี๋ยวจะเดินดูทุกๆซอกทุก,ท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 กมุมกันเลยครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นฝรั่งนะครับผมนี่ออกดอกนะครับผมออกดอกแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเงาะดินจีครับผมนี่นะครับนี่จะสังเกตเห็นเห็นไหมครับนี่ระบบน้ําหยดจะอยู่ประจําที่ต้นไม้ทุกๆต้นเลยนะครับผมซึ่งต้นไม้ส่วนใหญ่ที่นี่ก็จากที่ผมสังเกตด,ดู90%น่าจะติดแล้วนะครับอ่านี่แหละครับผมฮะเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูบริเวณฝั่งที่เป็นวงกลมที่เป็นอ,อยู่บริเวณตรงกลางนะครับเดี๋ยวค่อยๆเข้าไปดูข้อสัตว์กันนะครับผมนี่นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับอ่าเห็นนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอ่าทางเข้าบริเวณวงเรียนหรือวงลีตรงกลางๆนะครับก็จะมีต้นแก้วเจ้าจอมปลูกไว้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่ก็จะเป็นแก้วเจ้าจอมนะครับผมนี่ที่ปลูกเรียงรายโอ้ถือว่าโตเร็วมากเลยนะครับนี่จากที่อ่าก่อนที่ผมมาถ่ายก็คือยังไม่ได้ไม่ได้สูงขนาดนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็นลักษณะของแก้วเจ้าจอมทั้งสองฝั่งเลยครับผมอ่าเนี่ยครับ ซึ่งบริเวณที่เป็นหนองตรงนี้นะครับผมก็ได้ปล่อยปลาลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีปลาพันอะไรบ้างเดี๋ยวค่อยไปสอบถามทางพี่ที่เขาดูแลอยู่ตรงนี้กันนะครับนี่บริเวณกักเก็บน้ําครับซึ่งตอนนี้คนงานก็กําลังปรับปรุงนะครับผมทําอยู่เป็นประจํานะครับนี่นะครับเดี๋ยวพี่พีตอนนี้ก็ทําอะไรเดี๋ยวจะพาทุกๆท่านไปพูดคุยกันนะครับซุ้มตรงนี้น่าจะเป็นปลูกองุ่นนะครับเนี่ยที่ที่มองอยู่ตรงนี้ครับ อ่าตรงนี้น่าจะเป็นซุ้มองุ่นนะครับผมนี่ตรงบริเวณตรงนี้ก็มีแก้วเจ้าจอมรอบเลยนะครับอ่าขออนุญาตครับพี่ครับตอนนี้ตอนนี้ทําอะไรอยู่ครับซ่อมแซมซ่อมแซมอ๋อตะลิงที่มันผมใหม่แล้วก็ลงมาทําอ๋อที่ฝนฝนลงมาเมื่อกี้นะครับตรงนี้เป็นอ่าเป็นองุ่นทั้งหมดเลยใช่ไหมครับองุ่นทั้งหมดองุ่นทั้งหมดนะครับผมตรงนี้นะครับพี่ครับแล้วตรงบริเวณตรงอ่าเป็นบ่อน้ำตรงนี้เราเห็นว่ามีการปล่อยปลาด้วยใช่ไหมครับครับมีปลาอะไรบ้างครับที่นี่ ปลาบึกปลาบึกปลาสลิดปลาหมอครับปลาสูตรปลาแลดครับแล้วก็ปลานินปลาตะเพียนครับปลาสวายโอ้โหแล้วก็ปลากายโอ้โหถือว่ามีหมดเลยนะครับผมรวมๆแล้วปลาปลอยู่ในที่ปล่อยลงประมาณกี่ตัวครับตอนแรกมันห้าร้อยห้าร้อยหลายพันตัวแล้วสองร้สี่พันตัวได้โอ้เยอะอยู่นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินดูนะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกผักนะครับ ปลูกผักเตรียมปลูกผักปลอดสารพิษนะครับผมนี่ตรงนี้นะครับนี่นะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับอ่านนะครับนี่ถือว่าโตเร็วมากนะครับผมมารอบนี้เขียวเลยทีเดียวครับผมเดี๋ยวจะดูต้นนี้อันนี้คือต้นจำปีนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นจำปีนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆตรงนี้ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นละมุดนะครับนี่นะครับผมตอนนี้พี่ๆเขาก็กําลัง ปรุงอยู่ไปเรื่อยๆนะครับอยู่ทําอยู่ตรงนี้ทุกวันนะครับผมพี่เดี๋ยวบริเวณโซนเลี้ยงสัตว์ตรงนี้มีตอนนั้นมีอะไรบ้างครับในคอกอ่ะมีวัวกับไก่วัวกับไก่นะครับผมแต่ว่าเห็นที่บอกว่านกยุงคือยังไม่มาใช่ไหมครับหงหงโอหงครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเดินเข้าไปดูหน่อยนะครับรับลงไปดูับเปิดุญแจ้าแวดประตครับผมอ่านี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินไปดูฝั่งทางด้านคอกเลี้ยงสัตว์นะครับว่า อยู่ที่นี่เ,เห็นบอกว่าเลี้ยงวัวแล้วก็าจะเป็นวัวสวยแบบไหนเห็นตัวทั้งสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับเป็นบราหมั่นนะครับผมอ่าแล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับที่เป็นซุ้มตรงนี้ก็คือเสาวรสนะครับผมนี่นะครับเสาวรสก็ตอนนี้ก็โอ้โหเห็นออกผลแล้วนะครับเยอะเลยทีเดียวนี่นะครับมากระทกโรออกแบบพี่น้องนี่นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณซุ้มเป็นานกเสาวรสนะครับผมนี่ อันนี้เป็นโสบรสหวานเชียงม่่นนะครับผมบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มนะครับซุ้มของสวรสนะครับผมเห็นไหมละครับแล้วก็ฝั่งบริเวณขอบตะลิงตรงนี้นะครับผมก็จะเต็มไปด้วยนี่นะครับผมตะไคร้ครับปลูกตะไคร้เต็มเลยครับผมนี่นะครับผมก็คือแล้วก็ส่วนท่อตัวนี้ก็คือเป็นระบบผ่านน้าที่เข้าสู่ภายในบ่อนะครับซึ่ง จากที่ผมเข้ามาดูแล้วก็จากการพูดคุยนะครับผมในหลายๆทั้งที่ผมมานะครับต้องบอกเลยว่าแปลงนี้มีการออกแบบที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมโดยเจ้าของแปลงเป็นออกแบบแล้วก็เขียนแบบเขียนแปลนเอง,เองทั้งหมดนะครับผมแล้วก็สิ่งที่สําคัญนะคะรับระบบน้ําระบบไฟพวกนี้นะครับอ,อย่างตัวนี้คือใช้ไฟพลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีการออกแบบคํานวณจํานวนพลังงานไฟฟ้าที่ใช้ในแปลงทั้งหมด13ไร่ไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม นี่นะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่สุดยอดแล้วก็สวยงามมากๆนะครับผมนี่นะครับตรงนี้จะเป็นบริเวณคอกเลี้ยงสัตว์นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินเข้าไปชมภายในคอกเลี้ยงสัตว์กันครับเห็นบอกว่าตรงนี้มีบราหมั่นเลื่อนลอยนะครับจะเป็นลักษณะของบัวบราหมันเลื่อนลอยนะครับผมนี่นะครับโอ้โหนี่คือบราหมั่นแท้นะครับผมนี่นะครับ มีอยู่ที่นี่สามตัวนะครับผมนี่บริเวณคอกเลี้ยงสัตว์นะครับอ่าโอ้พอบราันนี่เมียตัวงา้มแต่ครับตัวละเท่าไหร่ครับพุ่นอมันี่สามแสนตัววเห็นว่าเกือบล้านบ่ครับสามตัวนี่เกยุบล้านเกือบล้านนะครับเนาะโอ้หนี่พี่น้องนี่บราันรลอยของแท้ครับพี่น้องเมียตัวงา้มนะครับเนาะนี่นะครับพี่น้องตัวละสามแสนว่นพ่อสามแสนกลัวด้วยครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับนี่ โอ้โหที่นี่นะครับผมมีทั้งเลี้ยงสัตว์นะครับการเกษตรแบบครบวงจรกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะพาทุกๆทุกท่านดูปลามันร้อยนะครับผมตรงนี้ก็เป็นสีเทาโบดนะครับพี่น้องเนาะนี่แหละครับงามเหมือหนังสันใหญ่นี่แหละครับปลาแมนเลือดลอยนะครับเนาะแล้วก็นะครับบริเวณคอกสัตว์นะครับตัวนี้เด้วหนึ่งสองสามตัวนี้มีสามคอกนะครับเนาะก็จะมีบัวปลาแมนสามตัวตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณ ล้างให้น้ำให้อาหารนะครับก็จะมีอาหารข้นแล้วก็จะมีหยาะนะครับพี่น้องอ่านี่ตรงนี้นะครับนี่ตัวสีแดงแดงจึ๋มๆสวยๆดีครับนี่เนาะอันนี้ไม่รู้ของฟาร์มไหนนะครับอ่ามาจากฟาร์มไหนนอกจากงูแล้วมีอย่างแนนไอ้หนีมีอย่างครับอันนี้เป็นไก่ยังค่ะเพาะอันนี้เป็นไก่เหลืองหางขาวด้วยครับพี่น้องอ่าขอกนี้นะครับเนาะโอ้นี่พี่น้องไก่ชนเหลืองหางขาวนี่แหละครับ โอ้ออกลูกหลายตัวน er ี Now, right. ้ครับอันน right? ี้เป็นไก่เหลืองหางขาวด้วยครับพี่น้องได้นี่นะครับเนาะอยู่ในนี่เนี่ยก็เห็นออกลูกหลายต้วดีครับนี่นี่นะครับเนาะส่วนบางตัวก็จะกำลังฟักไข่อยู่ในตรงนั้นนะครับนี่นะครับเนาะนี่นะครับส่วนหงนะครับที่ว่าจะเอามาตอนนี้ยังยังไม่มานะครับอาจจะเป็นรอบหน้านะครับผมก็จะมีหงเอามาจะเอามาสองคู่เป็นบ้าครับพ่อโอ้เห็นคุณมาจะเอามาสองคู่นะครับนี่แหละครับผมภายในบริเวณคอกเลี้ยงสัตว์นะครับผม ตรงนี้เป็นแผงโซลาเซลล์นะครับระบบไฟบรพอรตรงนี้ระบบโอ้ตรงนี้ผวงอาหารอากาศเป็นโซลาเซลล์ตรงนี้นะครับนี่นะครับการจัดการนี่นะครับเนาะโซลาร์เซลล์นี่ก็ถือว่าแผงใหญ่อยู่ด้วยครับพี่น้องตรงนี้นะอ่านี่ครับก็คือบริเวณแปลงภา,ายในพื้นที่13ไร่ตรงนี้นี่ก็คือใส่พลังงานแสงอาทิตย์โซลาเซลล์ทั้งหมดนะครับนี่อันนี้ก็จะมีปลูกต้นมะตากบนะครับเนาะเบิ่งหันเพียงไข่พี่น้องต่หักงามๆครับนี่นี่นะครับเนาะหันเพียงนะครับพี่น้อง นี่นะครับกุงหญ่าหญ้านี่เกาอยู่ในแปลงเขานี่บอกครับพ่อเอาใส่แหงว่ากระไดโอ้นี่นะครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นเอ่อนี่นะครับหั่นเฟียงงามครับพี่น้องอ่านี่นะครับบริเวณภายในคอกสัตว์นะครับพี่น้องไอ้ถ้าผู้ใดขาม้าเลไมาเบ่งแปลงนี่เราว่อยากหนีนะครับพี่น้องมันมันสวยงามมันจะเลื่อนหูจะเลื่อนตาดีไหมครับนี่เนาะต้นกระดาไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ก็กลังเริมออกยอดออกเขียวไหลครับพี่น้องเนาะนี่นะครับ บริเวณภายในโคกหนองนาไร่มุกดาวัฒนานะครับพี่น้องอเดี๋ยวจะพาไปดูเดินดูรอบๆฝั่งฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านทางทิศใต้นะครับาทางทิศใต้ถัดจากวงเวียนไปนะครับตรงนี้วงเวียนก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับนี่นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกทุเรียนหมอนทองครับทุเรียนหมอนทองนะครับอันนี้ก็จะเป็นลำใจพวงทองนะครับ นี้ก็จะเป็นมะม่วงช้างแดงครับผมตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นชมพู่ทับทิมจันทนะครับผมซึ่งจะสังเกตได้ว่าต้นชมพู่หรือว่าพวกไม้ผลที่ลงมานะครับผมก็คือโตโตกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผ่านมากับเกือบ5เดือนนะครับผมแล้วก็บริเวณแปลงด้านล่างนี้ก็จะเป็นแปลงแปลงนานนะครับส่วนของฝั่งทางนี้ก็จะเป็นใส่ปลูกข้าวเหนียวนะครับผมอ เริ่มแตกกอแล้วนะครับก็คือจะใช้วิธีการปักดำนะครับผมบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นข้าวเหนียวนะครับผมนี่เริ่มแตกกอแล้วครับก็จะเป็นข้าวเหนียวพันแคร์นะครับต้นก็จะไม่สูงมากครับผมแล้วก็คันคูบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะขามครับผมเป็นมะขามเปรี้ยวแดงยักษ์ครับมะกรูดแล้วก็พวกต้นมะขามนะครับตรงนี้เยอะนะครับนี่นะครับผมนี่นะครับ จะสังเกตได้ว่ามารอบนี้เนะหฮเสาไฟเต็มเลยครับผมแล้วก็เสาไฟนี้ก็คือจะติดอัตโนมัตินะครับเช้ามามันก็ดับแล้วก็บริเวณถ้าเมื่อตอนเย็นๆมานี่ก็จะสว่างนะครับผมก็จะช่วยเพิ่มแสงให้กับพืชผักในแปลงนะครับผมนี่นะครับบริเวณร่องน้ําตรงนี้ก็คือปลูกบริเวณร่องน้ําตัวนี้ก็คือ,อปล่อยปลาทั้งหมดนะครับตามที่บอกไปมีหลายชนิดนะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนครับ ทุเรียนหมอนทองครับตรงนี้นี่นะครับผมนี่นะครับต้นทุเรียนครับผมนี่นะครับบริวเวณทางเดินตรงนี้ก็จะไปสวนป่านะครับผมแล้วก็ตรงไปก็จะเป็นต้นพยุงนะครับผมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลน,นี้ออกแบบก็คือตามหลักของฮวงจุย้ยคือเพื่อเสริมบาร,รมีแบบคือคือแบบทําทาแบบเพื่อเสริมบาร,รมีครับนี่นะครับผม ในส่วนของแปลงนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวนะครับผมข้าวเหนียวพันแคร์นะครับนะครับนี่นะครับผมหลังอย่างเช่นต้นมะขามเทศที่ปลูกไว้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่โตเร็วนะครับผมเนี่ยอย่างพวกนี้นะครับต้นสูงมาก,มากๆแล้วครับผมเนี่ยจากที่มาตอนนั้นตอนอต้นเล็กๆเองนะครับนี่เป็นมะขามเทศจัมโบ้นะครับผมนี่ต้นสูงก็นีนนะครับผมน่าจะก็ เกือบ2เมตรได้แล้วครับผมตัวนี้อ่านี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเงาะโรงเรียนครับเงาะโรงเรียนครับผมอ่านี่นะครับอ่านี่นะครับอย่างแปรงนาตัวนี้โอ้โหสวยงามมากครับผมน,นี่ข้าวกำลังแตกกอเลยทีเดียวสวยๆนะครับผมอ่านี่นะครับสำหรับใครที่อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงการอัปเดตว่า ของแปลงโคกหนองนาสุดอลังการตรงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมอ่าในนี้มันเดืออุทุมพรนะครับก็วันนี้คลิปนี้ผมก็จะพาทุกทกท่านมาดูกันนะครับผมอ่าส่วนตรงนี้นะครับเดินมาฝั่งอ่ท้ายสุดของแปลงฝั่งด้านทางทิศใต้ตรงนี้ก็จะเป็นอ่บริเวณปลูกสวนป่านะครับนี่นะครับผมฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนป่าซึ่งมีไม้ยืนต้นอ่ามากมายหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ย่างทุเรียนหมอนทองต้นนี้เนี่ยนะครับผมต้นนี้ก็น่าจะติดแล้วนะครับอ่านี่นะครับผมทุเรียนหมอนทองมะขามเทศจัมโบ้ครับฝั่งนี้นี่นะครับบริเวณอ่าตรงทางเดินหรือว่าตรงที่เป็นคันคัวครับก็จะมีอ่าการปลูกไม้ยืนต้นผลไม้นะครับทั้งสองอ่าแล้วก็ขอบบ่อด้านในด้านนอกเลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับนี่นะครับวกนี้ก็จะเป็นมะยุมเปรี้ยวนะครับผม นี่นะครับมะขามเทศจัมโบ้ทุเรียนทุเรียนแดงอินโดพวกนี้ก็มีนะครับผมน,นี่ก็จะเป็นลำไยอีดอรครับผมก็ <går S 2> ฝั่งนี้ก็จะมีเป็นมะพร้าวน้ําหอมนะครับแล้วก็คันนาตัวนี้ก็จะเป็นมะพร้าวน้ํำหอมนะครับแล้วก็ส่นนนวน,อนอของคันนาฝั่งนู้ก็จะเป็นต้นมะม่วงแล้วก็เป็นลูกตาลนะครับที่ปลูกไว้นะครับอโซนฝั่งนี้ก็คือ มีตะไคร้นี่นะครับผมเริ่มแตกก่อนเลยทีเดียวนะครับนี่บริเวณในคลองน้ําก็จะมะีผักบุ้งเต็มแล้วก็มีปลาอยู่ด้านในปล่อยไว้หลายชนิดเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูโซนสวนป่ากันครับนี่นะครับถ้าเดินลงมาด้านทางทิศใต้ก็จะเห็นตรงบริเวณทางเดินนี้ก็จะมีต้นพยุงนะครับผมนี่แตกกิ่งออกมาก็คือพี่เขาออกแบบให้เป็นแบบพยุงแล้วก็ ช่วยค้ำชูนะครับผมเกี่ยวกับธุรกิจหน้าที่การงานนะครับอ่านี่นะครับตรงนี้ก็คือบริเวณสวนป่านะครับผมสวนป่าตรงนี้ก็ปลูกต้นไม้หลายชนิดเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ยืนต้นนะครับผมอันนี้เป็นต้นสลาก็จะมีต้นกล้วยมีต้นกาแฟโรบัสต้านะครับผมมีต้นกระดังงาต้นอินทนาลินต้นยางนาต้นคูนต้นพยอมนะครับ แล้วก็เป็นมีมะค่ามงนะครับมีหลายชนิดเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งต้นไม้แต่ละต้นก็จะมีชื่อ,อาปากไว้ประจําต้นอยู่นะครับอย่างเช่นต้นจานอันนี้จะเป็นต้นยางกุงนะครับตรงบริเวณขอบนอกก็จะเป็นมีทั้งต้นนนซีแล้วก็ต้นกล้วยนะครับผมนี่อาจจะเป็นต้นจานครับนี่เดี๋ยวฝั่งด้านหลังสุดบริเวณสวนป่าตรงนี้นะครับก็จะมี ตรงริมรั้วก็จะเป็นต้นมะขามเทศนะครับผมซึ่งสังเกตได้ว่าต้นมะขามเทศนี่จะเป็นพืชที่โตเร็วที่สุดผไม,มายืนต้นในแปลงนี้เลยนะครับนี่นะครับผมก็คือเป็นรั้วแล้วนะครับนี่นะครับเป็นรั้วรอบขอบชิดบริเวณร,รั้วของรั้วคาวบอยนะครับนี่คือตรงนี้นะครับตรงนี้คือบริเวณของสวนป่าครับผมนี่ผมจะพาทุกท่านเดินดูเดินชมให้ทั่วแปลงเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับไม้ยืนต้นเยอะมากนะครับตรงนี้บริเวณตรงนี้ น่าจะหลายร้อยต้นเลยทีเดียวนะครับอ,อย่างต้นนี้ก็เป็นต้นอ,อินทนินครับผมอันนี้ก็จะเป็นต้นทองหลางครับต้นทองหลางอันนี้ต้นอะไรอันนี้ต้นสำรองต้นสำรองนะครับมะข่าโมงเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้ผมยืนอยู่จุดที่เป็นด้านทางทิศใต้ของแปลงนะครับถ้ามองขึ้นไปก็ ฝั่งโน้นฝั่งที่เป็นถังแชมเปญด้านโน้นก็จะเป็นฝั่งด้านทางด้านทิศเหนือนะครับผมนี่ฝั่งผมเดินยืนอยู่บริเวณฝั่งทางทิศใต้นะครับตรงนี้ตรงแปลงก็จะมีเนี่ยมองขึ้นไปก็จะ,ะเห็นพื้นที่โดยร,มรวมๆนะครับผมเห็นบริเวณของแปลงนะครับก็ถือว่าเป็นแปลงโคกหนองนาที่สวยแล้วก็าการออกแบบได้สุดยอดเลยทีเดียวนะครับนี่นะครับผมนี่ หลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้โหท,ท,ทุ่มทุนทาขนาดนี้อ่าพอใช่ใช่ใช่จะแบบวิถีชีวิตพอเพียงเลยนะครับผมคือคําว่าพอเพียงมันก็อยู่ก็คือหมายถึงความพอดีการประมาณตนให้เหมาะสมกับตนเองนะครับนี่นะครับผมก็พี่เขาทําแล้วแบบถือว่ามีความสุขนะครับผมอย่างคนที่เข้ามาเยี่ยมมาชมนี่ก็ถือว่ามีความสุขด้วยอิ่มอกอิ่มใจไปได้วยนะครับผมแล้วก็ ที่ตรงนี้นะครับเข้ามาแล้วรู้สึกว่าอากาศบริสุทธิ์สดชื่นนะครับผมถ้าใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเยี่ยมชมได้นะครับอยู่ที่อาเภอวาปีปทุมครับผมบ้านตลาดตําบลบ้านหวายอาเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งผมจะเรียกติดปากเลยว่าแปลงนี้เป็นโคกน้องนาสุดอลังการนะครับพัวการออกแบบการดูแล,แลและก็การจัดการในภายในแปลง13ไร่เนี่ยถือว่าทําได้ดีเลยทีเดียวนะครับอ่านี่นะครับผม ที่เห็นต้นที่เห็นป้ายขาวๆอยู่ตรงนั้นก็คือไม้ยืนต้นทั้งหมดนะครับที่เป็นปลูกบริเวณตรงสวนป่านะครับน,นี่นะครับต้นพันจําต้นจานต้นกล้วยต้นมั่งมีต้นกาแฟอาราบิกา้าประดูป่ายางนาต้นสาธรมีแทบทุกชนิดเลยครับกัดลิ้นฟ้าน,นี่นะครับ อันนี้ต้นใหญ่ๆนี่คือเป็นต้นไม้สักทองนะครับตรงนี้เนี่นะครับในส่วนของอแปลงนี้นะครับผมภายใน10ปี20ปีข้างหน้าเนี่ยถ้าเสร็จสมบูรณ์ต้นไม้เติบใหญ่นี้คงจะเป็นแปลงที่สวยงามมากๆแล้วก็ที่สําคัญนะครับผมคือเป็นแหล่งอาหารอย่างดีเลยนะครับถ้าจะเก็บไปขายนี่ก็ถือว่าได้เลยนะครับเพราะว่ามีพืชพันธุ์ต้นไม้แล้วก็สิ่งพวกปลาพวกอะไรพวกนี้เยอะนะครับผมานี่นะครับ แปลงโคกหนองนาสุดอลังการนะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตให้ชมกันแล้วนะครับผมสวยๆครับก็ยังไงก็ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจที่จะมาเยี่ยมชมก็ได้เลยนะครับอยู่ที่บ้านตลาดตำบลบ้านหวายอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ,อจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปผมจะมี คลิปอะไรมาให้ทุกๆท,ท่านได้รับชมนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับสําหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่แปลงโคกหนองนาสุดอลังการแล้วก็หรือไร่มุกดาววัฒนาแห่งนี้นะครับสําหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเค่นี้ครับสวัสดีครับ